กาแฟของผมทุกเสิร์ฟผมยังต้องชั่งเลย ผมต้องการสร้างความเสถียรของรสชาติของกาแฟทุกแก้ว เพราะฉะนั้นเครื่องชั่งก็ต้องมีผล ผมซื้ออะไรก็ต้องมียี่ห้อนั้น แต่ละยี่ห้อเนี่ยผ่านการคัดสรรและเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุด เหมือนเครื่องชั่งของผม ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดร้านนะครับ ไปดูเลยครับซันฟอร์ด
ซันฟอร์ดเนี่ยเป็นแบรนด์ที่บริการหลังการขายแล้วก็มาตรฐานที่มีตรงนี้สำคัญ เพราะว่าเวลาชั่งแต่ละครั้งอะเคยมีเคสที่แบบตาชั่งเพี้ยนนะคะสูตรขนมเราเพี้ยนจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตาชั่งที่มีมาตรฐานที่สูงทุกครั้งที่เราชั่งจะจะตัดความกังวลไปได้เยอะเลยค่ะ จะรู้สึกแบบโอเค อันนี้ชั่งสองร้อยกรัมแล้วก็หนึ่งการปุ่มกดความชัดของหน้าจอทุกอย่างเป็นองค์ประกอบที่สมมติเรามีตัวช่วยที่ดีอะค่ะ งานของเราก็จะดียิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
อย่างเช่นผลิตเมนูเครื่องดื่มอะค่ะ จากที่เคยใช้ยี่ห้ออื่นมาค่ะ มันยังมีความไม่เสถียรมาก มันทำให้สูตรปรับเปลี่ยนไปหมดสำหรับเครื่องชั่งซันฟอร์ดที่ร้านใช้งานอยู่ หนูชอบมากค่ะ เพราะใช้งานง่ายเสถียรมาก หนูมั่นใจว่าทุกเมนูที่หนูเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ มันอร่อยเป๊ะทุกเมนูแน่นอนค่ะ
เลือก ซันฟอร์ดนะคะในการที่จะใช้ตรงนี้โดยเฉพาะในส่วนของเบเกอรี่ที่จำเป็นมากๆ ทางซันฟอร์ดเนี่ยมีการดูแลเราด้วย เมื่อเครื่องเนี่ยมีปัญหาเราโทรไปสอบถามก็จะให้คำปรึกษาที่ดีความรวนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
เพราะทุกความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยซันฟอร์ด ซันฟอร์ด ความเที่ยงตรงที่คุณวางใจ